สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่รายการ Brand Admission Reality หก Level Up ทะยานสู่ฝัน Admission ห้าสิบแปด รายการนี้จะพาน้อง ๆ ไปตามติดชีวิตของเด็ก สี่ คนในการเตรียมตัวสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัย เราเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงทาง LOCA TV และเว็บไซต์ dek-d dot com ครับ เช่นเคยนะครับ นอกจากจะตามติดชีวิตของ สี่ กัปตันแล้ว พี่ลาเต้ก็ยังมีสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์มาฝากกันครับ หากพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์พี่ลาเต้เชื่อว่าเป็นวิชาคู่ปรับของน้องๆหลายคนเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆสายวิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณที่เจอเลขมปลายเข้าไปเนี่ยถึงกับบอกมาเลยว่าไม่ขอเผาผีร่วมกับวิชานี้เลยนะฮะซึ่งวันนี้พี่ลาเต้ก็มี สาม คณะที่คนเกลียดเลขมาบอกกันครับ น้องๆคนไหนที่ไม่ชอบเลขหรือไม่ถนัดในวิชานี้ อย่าหลงเข้ามาเรียน สาม คณะนี้เป็นอันขาดนะครับสามคณะที่ว่านี้นะครับคณะแรกต้องยกให้คณะนี้เลยครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะนี้ต้องบอกว่าเจอเต็มๆครับ ฟังแค่ชื่อก็พอจะเดาออกใช่ไหมครับ พี่ลาเต้ขอยกตัวอย่างสาขาวิชาการเงินของคณะนี้นะครับ สี่ ปีเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยกิต เป็นวิชาที่เกี่ยวกับเลขและคำนวณแล้ว ห้าสิบเอ็ด หน่วยกิตครับ อีกคณะหนึ่งนะฮะคือคณะเศรษฐศาสตร์เรียกได้ว่าตีคู่มากับคณะก่อนหน้านี้เลยครับ คณะนี้จะเน้นเรียนด้านการวิเคราะห์วางแผน ซึ่งก็ไม่พ้นเรื่องตัวเลขอยู่ดี คนที่เรียนคณะนี้บอกได้คำเดียวครับว่าต้องมีใจรักในตัวเลขถึงจะไปได้สวยครับ ส่วนคณะสุดท้ายต้องยกให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ คณะนี้จะเจอเลขแบบหนักๆแน่นอนครับ และก็ไม่ได้มาวิชาเดียวด้วยนะครับ ตีคู่กันมากับวิชาฟิสิกส์เลยครับ สังเกตรับตรงหลาย ๆ ที่คณะนี้จะวัดกันที่วิชาคณิตศาสตร์ ในสัดส่วนที่สูงกว่าวิชาอื่น ๆ นะฮะ อาทิรับตรงคณะวิศวกรรมศาสตร์ของจุฬาใช้สัดส่วนวิชา pat หนึ่งกับ pat สามรวมกันมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ การเรียนในคณะที่ใช่และคณะที่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ พี่ลาเต้ก็ขอให้น้องๆทุกคนมีคณะที่ใช่และชอบไวๆ และอย่าลืมค้นหาตัวเองให้เจอนะครับสำคัญมากๆครับ และนั่นก็คือสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ น้องๆ คนไหนที่ไม่อยากพลาดข่าวสาร Admission แล้วก็รับตรงก็สามารถคลิกเข้าไปได้ครับ ที่เว็บไซต์ dek-d dot com หรือจะไปกดไลค์ตามข่าวที่แฟนเพจแก๊งเด็กแอด Admission Fan Club ได้เช่นกันครับ สัปดาห์ที่แล้วน้องๆ หลายคนคงได้เห็นภาพบรรยากาศของโรงเรียนหญิงล้วน แล้วก็ชายล้วนกันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ถึงคิวของสองสาวครับ กัปตันปีเก้แล้วก็กัปตันฟิล์ม วันนี้เราจะพาน้องๆ ไปดูชีวิตของพวกเขาในโรงเรียนกันครับ เพื่อนๆ จะแซ่บสนุกขนาดไหน และจะมีอะไรมาเผากัปตันของเราบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ซัลเฟอร์เกิดตอนไหนนักเรียน เกิดจากอะไรซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นักเรียนได้ยี่สิบเอ็ดนักเรียน
อันนี้คือวิชาอะไรครับ
นักเรียนดูสี่ตัวนี้ดิ
ดีใจเพราะว่าเผื่อเพื่อนจะได้แบบติดหมอ
อย่างน้อยแบบว่าเรามีเพื่อนเก่งอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบขยันแล้วก็ active มากกว่าเดิมอ่ะ
มีกัปตันเป็นพี่แก้เราไม่เข้าใจอะไรก็ถามก็ปรึกษาอะไรเงี้ยกัปตันก็สอนให้ใจดีไม่ว่าสักคำเลยนะคะเฮ้ยจริงๆกัปตันเป็นคนดีมากค่ะ
กัปตันคนดีมากเลย
สอบร้องเพลง มาโรงเรียนฉบับไทยเดิมค่ะ
กลุ่มนี้ร้องเป็นไงครับ
ใช้ได้ครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่ร้องเพลงเดิมใช้ได้ครับผม
เก้
เก้
ร้องเสร็จแล้วเป็นไง
ตื่นเต้น เหนื่อย
ซ้อมนานไหม
คะซ้อมนานนาน ซ้อมนานเมื่อกี้
พี่เก้ปกติชอบกินอะไรอ่ะที่โรงอาหาร
กินทุกอย่าง กินสลับกัน
อ๋อ
เมื่อกี้มันนั่งนี่ไม่ใช่เหรอมันย้ายไปหมดเลย สวัสดีค่ะ
แก๊ง
แก๊งคนจริงเย่เย่เย่
จบเฮ้ยอยากรู้ไหมทำไมถึงเย่เย่เย่อยากรู้ไหม
เราอะชอบแคปรูปเพื่อนแล้วมาใส่ข้อความ
เวลาคุยกันอ่ะก็จะแบบแคปรูปอะไรอย่างงี้
แคปรูปหน้าหลุดๆเลยอันนี้คือที่มาของคำว่าเย่เย่เย่
เป็นวิดีโอหลุด
เย่เย่เย่นี่วันเกิดกัปตันปิเก้
อะไรวะ
เค้กไงที่ไฮยีน่าลงตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อะไรวะ
เนี่ยกับมันเกิดเดี๋ยวก่อนวันนี้ไม่ใช่แล้ว
ระวังเจอแบบ
เฮ้ยอย่าเลื่อนเยอะอย่าเลื่อนเยอะเรื่องเนี้ย
อนาคอนด้า
ลองแนะนำเพื่อนบีเก้แต่ละคนหน่อย
ขอฉายาด้วย
ด้วยฉายาด้วย
เขาก่อนพักก่อนตรงนี้ชื่อพักฉายาเจโช
ย่อมาจากอะไรเหรอ
ชอตลา
วายเขาไม่ได้ทาลิปมันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉายาลายคิลเลอร์
เพราะว่า
ผู้ล่าลาย
ลายด้วย
ลายผู้ชาย
เขย่าหรือว่ามีท้อง
เฮ้ยไม่ขอไลน์กับตันบาสอ่ะฝากโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปพี่เขา
ไลน์ไลน์ไลน์
พี่ขอฝากขอไลน์หน่อย
ฝากถึงกัปตันบาสขอขอไลน์ด้วยฝากถึงกัปตันบาสขอไลน์ด้วย
ช่วงนี้ไลน์ไม่ค่อย
เออช่วงนี้ไลน์ไม่ค่อยเด้งเลย
นี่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 ขอไลน์ลายคิลเลอร์แบบถ้าคนในกลุ่มชอบคนนี้ชอบคนนี้
ไปเช็คนะไปเช็คที่มันได้
ชอบนะแต่มันมีไลน์แล้ว
แฟนเก่าเพื่อนมึงก็ไม่เว้นเนาะ
ตัวตัวกัปตันบาร์เซนเซอร์นะคะไม่จริงค่ะไอ้นุ่นเอ่อล้างแล้วของประจำตัวมันก็คือ
ขยะ
ชอบพกขยะแต่ว่าใครกินอะไรเสร็จก็อันนุ่นทิ้งที่ขยะไปดูกระเป๋ามัน
For example
คือประเด็นอะไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เว้ยวันนั้นอะชีสคณิตอีกไอ้นุ่นชีสกูอยู่ที่มึงปะวะไม่มีไม่มีเฮ้ยดูก่อนกูดูแล้วกูดูแล้วเอาไปห้องน้ำกูเปิดดู มึงนี่ไงชีสคณิตกู เคืองมากตอนนั้นอะ
ไอ้วันใส่น้ำส้มออกไปในกระเป๋าอะ
วันนั้นบ้านเด็กอะไรเด็กดีโพสมากับอะไรเช้าแล้วนะมาโรงเรียนก็ได้แล้วคืออยากจะโพสต่อมากเลยกับตันปิเก้จะเข้าแถวแล้วมาโรงเรียนได้แล้ว บ้านก็อยู่แค่เนี้ยสายตลอด งง
ไอ้ส่วนตัวเนี่ยก็แบบตอนนั้นรอรถอยู่พอดีไงก็แบบเช้าแล้วนะคะไปเรียนกันเถอะก็จะเรียน
มันที่มึงโพสเหรอ
เออแต่รถยังไม่มาเลย
น้
เก้อยากเป็นหมอ แต่ว่าถ้าปีเก้พักกินข้าวอ่ะอย่าเพิ่งมีลูกค้าเลยนะ
ใครแล้วคนไข้
ใช่
ตัวตัวตัวมาชั่วโมงนึงยังไม่เสร็จ
ชั่วโมงหนึ่งปีเก้กินข้าวไม่เสร็จปีเก้กินช้ามากเคี้ยวหูกี่คำนะ
เคี้ยวละเอียด
ยี่สิบสอง
เคี้ยวละเอียดมันจะได้เผา
น้ำก็เคี้ยวค่ะ
แล้วเพื่อนรู้เปล่าว่าสเปคของผู้ชายพี่เก้แล้วเป็นแบบไหนนะ
รวย
รวย
ทำไมต้องรวยทำไมต้องรวย
ทำไมต้องรวยพี่เก้
เพราะบ้านไม่มีตังค์
อยากให้พ่อให้แม่สบาย สบายตัวเองก็สบายด้วย
อย่าอย่ากัดฟันดิอย่ากัดฟันดิ
ต้องสูงแล้วต้องสูงเพราะอะไร
ต้องสูงเพราะ
พี่เก้เพราะว่าเราเตี้ย อยากให้ลูกออกมาสูง
ไม่พี่เก้มันอาจจะเป็นพันพันเด่นก็ได้
คำนวณมาแล้ว
ไม่คำนวณชีวะแล้วไง
อาจจะข่มไงข่มข่ม
อัตราส่วนเรียบร้อยแล้ว
แอบเด็กมห้า
ไม่เร็วๆอยู่ฝั่งนี้เร็วๆยุด
ไปหาเลยดีกว่าไปหาเลยดีกว่า
เรามาเรามาเรามา
แต่เขาก็มีแฟนแล้วน่ารักชื่อแม็กอยู่ม
อี
ภูมิอ่ะ
พี่เก้เคยแบบว่าเคยจีบผู้ชายไหม
โอ้ยไม่มี
ว่าตรฐานเรียบร้อยมาก ถ้าจีบหนังสืออะเชื่อ วันวันๆอยู่กับหนังสือเนี่ยทั้งวันอะ
อยู่บนรถเมล์พี่เก้ทำอะไรอ่านหนังสือเฮ้ยอ่านบนรถเมล์ไม่ดีรถมันหยุดอยู่
มันหยุดอยู่ก็รถมันติดอ่ะมันนานอ่ะก็เลยเมียทำ
อีชั้นกราบล่ะ
อีเข้าอีตาเลยนะเนี่ย
อ่านหนังสือตลอดเลยพี่เก้อะก็หมดนี่ก็คือเพื่อนของเก้ก็เพื่อนใช่ไหมก็สำคัญแบบว่า แต่ว่าแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนเพื่อนแบบเออให้กำลังใจอะไรอย่างงี้ก็ฮาเฮฮาบ้างที่ก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ก็เออยังไงก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป
หมูทารอบหมูทารอบหน้านี่จะไปปะเนี่ยหมูทารอบหน้า
เออไปไปเลี้ยงเลี้ยง
เฮ้ยหลักฐานตาถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยนะ
เดี๋ยวติดหมอก่อน ติดอยู่แล้ว
ติดอยู่แล้วเลี้ยงก่อนได้เลย
รอกินเลย
ก็ชีวิตวัยรุ่นใช่ไหมเรามีอยู่ มีครั้งเดียวก็อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ ทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะปล่อยโอกาสนั้นไปถ้าเราโตขึ้นไปก็อาจจะไม่ได้กลับมาทำสิ่งที่ทำได้ในวัยรุ่น
วันนี้เราจะไปทัศนศึกษาค่ะที่ทะเลไปกับเพื่อนทั้งรุ่นเลยเดี๋ยวจะไปขึ้นรถกัน
ไปที่ไหนบ้างฟิล์ม
ก็เดี๋ยวจะไปหาดเตยงามที่สัตหีบแล้วก็ไปวัดแต่ว่าต้องไปวัดก่อน
ตื่นเต้นบ้างอันนี้คือทัศนศึกษาครั้งแรกของม .หก นะ
ครั้งแรกของม .หก แล้วก็แบบครั้งสุดท้าย ที่แบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามมาเลย ถึงแล้ว ร้อนมาก ร้อนอะ มาถ่ายตอนแต่งหน้าค่ะ
รู้จักฟิล์มแต่อนุบาลหนึ่งครับ
ไม่ต้อง
เขินเขิน
ได้
เป็นไงอธิษฐานไหว้พระขออะไรบ้าง
ก็ ขอบอกว่าให้ติดคณะภารกิจอะไรเงี้ย บอกว่าขอให้มีสมาธิทำข้อสอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมหรือว่า
ใช่ มันแบบไม่ไหวจริงๆ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวจะรอเสี่ยงเซียมซี
เสี่ยงดูว่าดวงจะ
ใช่แต่ไม่กล้า
แอดมิชชั่นติดไหม
ไม่กล้า ได้เบอร์แปด ใบที่แปดนี้พิกลเหมือนมนต์ขลัง เขียบป่าไม้ไร้เสือเหลือระวัง หมายความว่าไงอ่ะ ต้องเหนี่ยวรั้งใจคออย่าท้อแท้ อ๋อ เหมือนเขาบอกว่า บอกว่าให้เราแบบเหมือน ต้องผจญกับอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย ห้าม
อืม
ท้อแท้
อืมเรื่องการเรียนแอดมิชชั่นอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าช่วงของท่านพอใช้ได้ ท่านบอกว่าแบบ ช่วงของฉันช่วงของท่านพอใช้ได้อะ
ของเขาปานกลาง
พอใช้ได้นี่อย่าเก็บเลยปะวะ
ปานกลางคือ
ปานกลางก็โอเคนะเออ
ปีนี้ไม่ดีหรอใช้ได้ดีกว่าปะ
เฮ้ยปานกลางดีกว่าดิ ไม่ อันนี้มันบอกเหมือนประมาณว่าแบบให้ระวังอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยผจญอุปสรรค
ดวงมันจู่ดูไม่แจ่มแสงไม่ดีเก็บไม่ต้องเก็บหรอกเก็บเถอะ
ไม่ต้องเอาหรอกมึง
เซียมซีของเพื่อนมีแต่คนบอกว่าดวงของท่านดีแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยของหนูแบบดวงของท่านพอใช้ได้ ก็เลยเก็บไว้คือไม่เอาไป
ไม่ดีใช่ไหม
ประมาณนี้ไม่ค่อยดี
ไปแล้วครับ
ใส่หมวกกล้วยมาแล้ว เดี๋ยวจะไปรวมตัวก่อนแล้วค่อยไปที่ทะเล เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อน
ยกลงเหรอ ไม่ลงก็เปลี่ยนรองเท้าไง
ไอ้โฟนไปไหนไม่รู้อ่ะ มัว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 
หมวกตกเซ็งอ่ะดูดิหมวกปี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายได้ไหม
อันนี้ทีมทีมทีมเราอยู่นี่กันหมดเลย
สนิทอย่างงี้ก็ต้องแบบว่ามีเรื่องมีวีรกรรมอะไรเยอะๆรู้รู้กันหมดปะ
ตั้งแต่มหนึ่งอะพี่
เ
เขาจะแบบเป็นคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแบบ
เอองิ้งเหมือนน้องอะ
ฟุ้งฟิ้งอะแบบอะไรสีชมพูในน้องฟิล์มชอบหมดคันเนี่ยดิสนีย์อะไรอย่างงี้
เออ
โอ้ยใช่
นางมา
ร้องร้องเพลงตลอดในห้อง
ร้องเพลง
ร้องและอีโกตลอดเขาเราอยู่ในห้อง
อืมอยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างงี้
โอ้ยเป็น
ชอบอ่ะ
นางเคยฝันว่านางจะมีเจ้าชาย
เขาเขาเขาก็ฮอตนะพี่เขาฮอตมากเลยในโรงเรียน
ฟิล์มก็คนมีคนมาจีบเยอะเป็นขวัญใจรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยในโรงเรียนรุ่นพี่เขาชอบเขาเขาตัวเล็กไงน่ารักแบบ
เออ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยรุ่นพี่เขาชอบเขาอยากแบบเอออะไรเงี้ยฟรุ้งฟริ้ง
ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้งฟริ้ง ไอ้มี
ตัวเล็กมั้งปะ
รุ่นพี่บอกว่าฟิล์มตาหวานตาแบบตาขี้อ้อนอะพี่เวลามองตาเขาปุ๊บอะเราจะแบบ
ไหนทำลายขี้อ้อนดิ
มองตา ตาทำหน้าทำหน้าขี้อ้อนเนี่ย
ทำไงวะโอ๊ยมันเถิงอ่ะ
แบบตาตาคิตาเออ รุ่นพี่หลงเสน่ห์อะไรอย่างงี้
บ้า
นี่ถ้ามีคนดูอยู่นะบอกเลยฟิล์มอะถ้าคุณพลาดฟิล์มไปอะคุณแบบ
ใช่
พลาด
พลาดมาก
พลาดมาก
ขายขายสุด
ใช่ คุณพลาดแล้ว
แปลก
เรื่องมันเป็นแวมไพร์ชอบกัดคนอื่น
เอาเออ
เออชอบกัดคนอื่น
เขาจะชอบมากัดอะไรอย่างเงี้ย
กัดแบบกัดอ่ะ
เป็นแวมไพร์อะแบบ Twilight อย่างเงี้ยแบบเคยโดนฟิล์มกัดอะเป็นรอยแบบฟันมานะพี่อยู่อย่างเนี้ย โอ๊ยนางบ้า
โดนเลยโดนเลย
โยนไปเลยโยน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 
ฟิล์มเป็นคนสะอาดมาก คือฟิล์มจะขอชอบขอทิชชู่นกหวีดทุกทุกพักเที่ยงเลยบอกว่านกหวีดขอทิชชู่หน่อยนกหวีดก็จะไปหยิบมาแล้วนางก็จะปาดขอบโต๊ะค่ะพี่ตั้งแต่ขอบทุกตาร
นิ้วแต่ขอบโต๊ะปาปาปาเขาชอบไปล้างห้องน้ำบ้านหนูด้วย เออเขาโอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าทำไมห้องน้ำแกเป็นอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวเขาก็ล้างให้เรียบร้อยเลยอ่ะก็ดีเป็นเพื่อนที่ดีมาก
เหมือนแม่บ้าน ประจำกลุ่ม
เป็นคนสะอาดอย่างนี้เหรอ
มาก
ก็คือเป็นกำลังใจให้กับแบบฟิล์มอยู่เสมอเสมอค่ะ คอยมองดูเขาตลอดแบบเออเขาอ่านหนังสือยังไง ถ้าเขาเครียดไปก็บอกเออเนี่ยพักบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้พวกเราทั้งกลุ่มเนี่ยติดไปด้วยกัน แล้วขอให้ฟิล์มเนี่ยติดคณะภารกิจ ที่ฟิล์มเนี่ยต้องการค่ะ
ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าก็อยากให้รู้ว่าเออยังไงก็แบบเราก็ยังมีกันอยู่ตลอด คือถ้ามีอะไรก็ก็คือแบบยังคุยกันได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอยากอยู่ด้วยกันไปตลอดเลย แบบจนแก่อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เป็นเพื่อนกันไปตลอด
สวัสดีค่ะ ยังไม่เบื่อหน้าพี่แนนใช่ไหมคะ กลับมาเจอน้องๆอีกแล้วนะคะคำถามคราวนี้คือว่า เจ็ด วิชาเนี่ยจะเตรียมตัว grammar ยังไง เรื่องอะไรออกเยอะที่สุดนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ให้เรารู้ว่าแนวมันมีอยู่แค่เนี้ยห้าเรื่องเนี่ย account for หรือว่าประกอบด้วยนะคะ เป็นเป็นตัวอธิบายว่าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อสอบ grammar ทั้งหมดแล้ว ฉะนั้น ห้า หัวข้อนี้ top ห้า ค่ะ เรื่องแรกนะคะ connector connector คืออะไรคำเชื่อมลูกมันจะมี สอง การใช้ ถ้ามันเป็น conjunction หรือว่าสันธานจะต้องบวกอะไรคะลูก clause สันธานบวกประโยค แต่ถ้า preposition หรือบุพบทจะต้องบวกคำนาม because I love you ถูกไหมต้องตามด้วย clause แต่ถ้า because of because of because of loving you เห็นไหมคะลูก หลัง of ซึ่งเป็นบุพบท ฉะนั้นหลังบุพบทต้องเป็น verb ing นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ คือ such as กับอะไรคะลูก for example แปลว่ายกตัวอย่างเช่น such as บวกนาม แต่ for example บวก clause ค่ะ พวก although ต้องบวก clause บวกประโยคหมดค่ะ although บวก clause แต่ทั้งทั้งที่หรือแม้ว่าคืออะไรคะลูก in spite of กับ despite คำว่า in spite ต้องมี of แต่ despite ไม่มี of ค่ะ ข้อ สอง ค่ะ parallelism parallel แปลว่าคู่ขนานกันใช่ไหมคะลูก ถ้าข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังก็ต้องเท่ากัน ออกเยอะที่สุดคือ and กับ or หน้าหลังต้องเท่ากัน ข้างหน้าเป็นนามข้างหลังเป็นนาม ข้างหน้าเป็น adjective ข้างหลังเป็น adjective ข้างหน้าเป็น verb ช่องสามอ่ะ ข้างหลังก็ต้องเป็น verb ช่องสาม ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าข้างหน้าเป็น infinitive แบบ with to น้องระวังนะคะ ข้างหลังสามารถละ to ได้ หรือจะมี to ก็ได้ บางทีข้อสอบชอบละ to แล้วน้องบอกเฮ้ยข้อนี้ผิด ไม่ใช่ to love ละ to เป็น and give to love and give ความรักและการให้ผิดไหม ไม่ผิด ละ to ได้นะลูกคำว่าชอบมากกว่าเราใช้ prefer to น้อง prefer sleeping to studying ถูกป่ะ ไม่ชอบเรียนชอบนอนมากกว่า prefer sleeping to studying เป็น verb ing หรือคำนามค่ะ แต่บางครั้งข้อสอบไม่ออก to ค่ะ ออกเป็น rather than ต้องเปลี่ยนเป็น to infinitive ค่ะ ฉะนั้นต้องเป็นอะไรคะลูก I prefer to sleep rather than to study หรือละ to ได้ไหม ได้สิ ตรงกลางระหว่าง would rather กับ than ต้องเป็น verb infinitive แบบไม่มี to infinitive ก็คือ verb ที่ไม่ผันใช่ไหมลูก verb หน้าตาเดิมๆเลย ฉะนั้นต้องเป็นอะไร I would rather sleep than study อันนี้สำคัญมากไม่ใช่ verb แท้นะลูก participle เป็น verb ที่ไม่แท้ คือ ing กับ verb ช่อง สาม หรือ ed ลูก ing กระทำเอง verb ช่อง สาม ถูกกระทำ subject and verb agreement ความสอดคล้องระหว่างประธานและกริยา แต่เดี๋ยวนี้นะคะเขาจะนิยมออกเป็น pronoun agreement แทรกเข้ามาด้วย its เนี่ยแปลว่าของมันใช่ไหมคะ หรือคำว่า it นะคะแปลว่ามัน แทนอะไรที่เป็นเอกพจน์มาเงี้ย แต่จริงๆ ประธานของมันหรือคำที่มันหมายถึงที่มัน refer ถึงเนี่ย ดันเป็นพหูพจน์ค่ะ สรรพนามที่ใช้ก็ต้องล้อกันนะลูก คือจะต้องเป็นกลุ่ม their ของพวกเขา them หรือ they สุดท้ายนะคะ แน่นอนเลย tense หรือว่าเวลาค่ะ รอบๆเป็นอะไรเป็น tense นั้น แต่น้องๆระวังนะคะ ถ้า connector เชื่อมตรงกลาง ข้างหน้าเป็น future ข้างหลังต้องเป็น present ค่ะห้าเรื่องเท่านั้นเองค่ะ แล้วน้องเห็นไหมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมีข้อยกเว้นหรืออะไรต่างๆนานา ถ้าน้องรู้ทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อสอบ grammar ทั้งหมด วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับชีวิตจริงของพวกเขาใครมีชีวิตคล้ายกับสี่กัปตันก็สามารถเข้าไปแชร์ประสบการณ์ และให้กำลังใจกับพวกเขาได้นะครับ ทางเว็บไซต์ dek-d ดอท คอม สแลช แอดมิชชั่น สแลช เรียลลิตี้ ครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมง ทางช่องโลกาทีวีและเว็บไซต์ dek-d ดอท คอม สำหรับวันนี้พี่ลาเต้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ